ครับ
ขอขับไปอีกสักประมาณ100กว่ากิโลเมตรได้ไหม
ถัดไปนิดเดียวข้ามสิงห์บุรีไปก็ถึงชัยนาทแล้วฮะ
ไปชัยนาทนะ เขาบอกชัยนาทเมืองคนดีคุณเป็นคนชัยนาทนี่
ครับผม
คนดีไหมคะ
อำเภอที่จะพาไปเที่ยวเนี่ยนะฮะอำเภอสรรพยาเนี่ยฮะเพราะเขามีโรงพักเก่าแก่
ค่ะ อืม
อายุตั้ง120 ปี
ค่ะ
แล้วเขาเอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดขายแล้วก็ทำเป็นตลาด
ค่ะ
เป็นตลาดแล้วก็ไม่ใช่ตลาดธรรมดาเป็นตลาดที่มีของกิน ที่แปลกตาเป็นของประจำถิ่น
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือกรีน ไม่มีถุงพลาสติก
อืมอันเนี้ย
ถ้ามีก็ต้องเป็นระบบย่อยสลาย
ถือว่าเป็นต้นแบบได้
ครับ ก็เชิญชวนฮะวันหยุดเนี่ยแวะไปได้ไม่ไกลจากกรุงเทพฮะขับรถ2
นะคะ
ชั่วโมงกว่าเอง
คุณอิทธิพันธ์เล่าแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยแล้วกันค่ะในเมืองไทยใช่เลยค่ะ
โรงพักเก่าสรรพยาจังหวัดชัยนาท โรงพักเก่าแก่สมัยรัชกาลที่ 5 อายุ 123 ปี มีตำนานและเรื่องเล่าสุดสะดุ้ง โดยเฉพาะโต๊ะสิบเวรรับแจ้งความที่เด็กๆห้ามนั่งเด็ดขาด
ถ้าตำรวจนั่งก็เรียกสิบเวรนะครับถ้าเป็นครูนั่งก็เป็นครูเวรแต่ด้วยความเคารพครับโต๊ะตัวนี้ครับเด็กห้ามนั่งครับเพราะว่าจะกลายเป็นเด็ก นะครับก็อย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆและที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คืออะไรครับบนโรงพักแห่งนี้ครับยังมีตู้ที่เคยเก็บอาวุธปืนนะครับที่เคยใช้มาแล้วก็ยังอยู่ที่นี่และอีกตัวหนึ่งนะครับที่ขึ้นบนโรงพักแห่งนี้ครับต้องไปดูอะไรครับหีบที่ใส่เครื่องพันธนาการที่นี่ครับยังมีวิวัฒนาการของกุญแจมือนะครับแล้วก็โซ่ตรวนที่เป็นแบบโซ่กันจริงๆครับอยู่ด้านบน
ก็จะมีนะครับ โซ่ตรวน ก็จะมีกุญแจมือครับก็เคยหายนะครับเคยหายแล้วก็กลับมาใหม่ไม่ใช่ของมงคลนะเนี่ยอยากเอาไปไว้บ้านแล้วนะ นี่ครับอันนี้กุญแจมือได้นะครับโซ่ตรวน
อยากจะนำเรียนนะครับพาชมโรงพักตรงนี้นะครับว่าโรงพักหลังนี้นะครับจะสร้างด้วยทรงปั้นหยานะครับเป็นทรงปั้นหยาใต้ถุนสูงนะครับ เสาทำด้วยไม้เต็งนะครับพื้นก็จะเป็นพื้นไม้ตะแบกส่วนฝาจะเป็นไม้กระยาเลยนะครับที่ไฮไลท์ของโรงพักหลังนี้ครับต้องถือว่าปัจจุบันนี้นะครับในประเทศไทยนะครับโรงพัก เดิมๆแบบนี้ครับที่มีอายุ100 กว่าปีนะครับหลังนี้เก่าที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ยังคงสภาพเดิมเกือบ 100% นะครับอาจจะรื้อห้องขังบ้างอะไรบ้างเนี้ยแต่ว่ารูปทรงยังเดิมๆอยู่ครับอาจจะมีโรงพักอื่นที่มีอายุเก่าๆแบบนี้แต่ว่า มันอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงนะครับมีการก่อสร้างต่อเติมไปแล้วนะที่สำคัญไฮไลท์ของโรงพักหลังนี้นะครับก็อยากจะนะครับให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูในส่วนของเนี่ยครับลายเชิงชายแบบขนมปังขิง แต่ว่ารูปที่นี่นะครับจะเป็นรูปของนกฮูกกับหัว นะครับเพราะฉะนั้นนะครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ครับจุดไฮไลท์ก็ถือว่าเป็นอะไรครับมีป้ายด้านหน้าโรงพักนะครับคือโรงพักเก่ารศ120นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชน
ผมพาท่านผู้ชมมาที่โรงพักเก่าสรรพยาอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ ที่นี่คือต้นแบบชุมชนท่องเที่ยวโดยชุมชนอย่างรับผิดชอบ ต่อยอดไปสู่ตลาดกรีนดี ตลาดท่องเที่ยวโดยชุมชนเมืองสาบยาครับ เป็นวิสาหกิจชุมชนที่วันนี้ได้ต่อยอดแหล่งท่องเที่ยวต้นแบบที่มีชื่อเสียงจากโรงพักเก่าสรรพยา สู่ตลาดกรีนดีครับ ตลาดที่เต็มไปด้วยคนรักสิ่งแวดล้อม เพราะว่าตลาดแห่งนี้นั้นไม่ให้นำเอาพลาสติก เอาโฟมเข้ามาใช้ในตลาด ถ้าเป็นพลาสติกก็ต้องเป็นพลาสติกที่สามารถใช้ได้หลายครั้งนะครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดในช่วงยามเย็น ที่เราจะได้เห็นอาคารบ้านไม้โบราณ2ชั้น นี่แหละฮะ วิถีชีวิตชุมชนที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมหลากหลาย ภายใต้จิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม โดยเทศบาลตำบลสรรพยา จัดเป็นถนนคนเดินทุกวันเสาร์อาทิตย์แรกของเดือน ให้นักท่องเที่ยวมาเดินช็อปชิม อาหารพื้นถิ่นหากินยาก และเก็บภาพความประทับใจกับสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่า ที่โรงพักเก่าสรรพยา จังหวัดชัยนาท